ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะสอนทุกคนท
PVP
ำแสงไฟนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมีชิชชู่แล้วก็อันนี้นะคะ
น้ำเองเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้
อันนี้นะคะ อันนี้ต่อไปเราจะไปแล้วก็จะมี
น้ำนะครับน้ำครับน้ำใหญ่ๆบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับ
น้ำใหญ่ๆก็เพราะว่าเดี๋ยว
คือเราต้องแบบเทหลายรอบ
ใช่แบบว่าเราจะมาเทน้ำลงในกระดาษทิชชู่นะเราจะต้องเขียนลงไปก็ใช้กระดาษทิชชู่ อุ้ยว้ายมันจะเปียก มันจะเปียกบ้านฉันเปล่า
ครับคือแล้วนะครับดู
นี่คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คือเตะทุกคนนะครับอย่าไปแบบอย่าไปบีบหรือกดนะมันจะเป็นน้ำมาแล้วก็
ถ้าสมมติว่าเราบีบแบบนี้ใช่ไหม
มันน้ำมันจะออกครับ
ค่ะมันก็จะเป็นสี
โอ้โห มันจะออกมันจะคือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเราคือเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมชี้ให้
นี่มันจะเป็นสีซอมบี้
นี่เห็นไหม นี่ครับเดี๋ยวเจ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเล็กหน่อยนะครับนี่ เห็นแบบไอ้สีที่ของเพื่อนไหมได้แบบเป็นสี โคตรแล้วแบบสุดจัดนะครับจริงๆนะครับทุกคนจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินใช่ไหมครับ
ที่บอกซอมบี้ก็คือ
กระดาษทิชชู่
ผ้าเช็ดออกเอง
ใช่ครับแค่นั้นแหละครับจบ
บายบายค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะสอนทุกคนทำแสงไฟนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมีชิชชู่แล้วก็
น้ำเองเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้
อันนี้ต่อไปเราจะไปแล้วก็จะมี
น้ำนะครับน้ำครับน้ำใหญ่ๆบึ้ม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 เลยครับ
น้ำใหญ่ๆก็เพราะว่าเดี๋ยวจะ
คือเราต้องแบบเทหลายรอบ
ใช่แบบว่าเราจะมาเทน้ำลงในกระดาษทิชชู่นะเราจะต้องเขียนลงไปก็ใช้กระดาษทิชชู่
ใช่ครับ เดี๋ยวฝากขึ้นก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ยว้ายมันจะเปียก มันจะเปียกกองฉันเปล่า
ใช่ครับคือแล้วนะครับดูครับดูครับ
นี่คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คือเตะทุกคนนะครับอย่าไปแบบอย่าไปบีบหรือกดนะมันจะเป็นน้ำครับแล้วก็
ถ้าสมมติว่าเราบีบแบบนี้ใช่ไหม
น้ำมันจะออกครับ
ใช่ มันก็จะเป็นสี
เขียวๆอ่อนๆครับอย่างนี้
เขียว
มันจะออกมันจะคือคนอาจจะไม่เห็นนะเราคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมชี้ให้นี่
นี่มันจะเป็นสีซอมบี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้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 ยมันจะเล็กหน่อยนะครับ นี่ เห็นแบบไอ้สีที่เข้มกว่าเพื่อนไหมนั่นแหละคือสีของมัน โคตรประหลาดสุดจัดนะครับจริงๆนะครับ ทุกคนจะเห็นสีฟ้าน้ำเงินใช่ไหมครับ
การใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ
กระดาษทิชชู่
ห้ามใช้ของแพง
แค่ครับ แค่นั้นแหละครับจบ bye bye.